สวัสดีค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะตอนแรกอะไม่รู้จะมีใครมาเชียร์เราหรือเปล่า แต่สรุปมีชาวเดือนสามชาวเดือนสามเขามาค่ะ รู้สึกยังไงเหรอ ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากกว่า ดีใจจริงๆ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเวทีแรกของเราด้วย เราไม่เคยประกวดมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง แต่พอวันออดิชั่นก็คือ เหมือนคนก็ชื่นชอบเราเชียร์เราก็ดีใจอยากขอบคุณคนที่เชียร์หนูค่ะ แล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนไม่ผิดหวัง มีสองด้อม ยังไม่ได้เป็นตัวแทนจังหวัดใช่ไหมคือตอนแรกอะที่มีคนบอกว่าให้เปิดด้อมหน่อยหนูก็เลยเปิดก็เลยแบบไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาเยอะ ก็มีคนเข้ามาเต็มด้อมแรกใช่ไหมก็เลยเปิดด้อมสองแต่หนูอะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วอะเวลาคนเขาประกวดกันอะแบบเนี้ยเรียกว่าเยอะไหมหรือน้อยเลยเพราะเราไม่เคยไงเออแต่คนอื่นบอกว่าเยอะก็อ๋อมันเยอะก็ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้ชนะเลยใช่ไหมก็ไม่เคยดูการประกวดนางงามแบบนั่งอยู่ในงาน ปกติเนี่ยหนูจะดูแบบว่าดูอยู่ที่บ้านผ่านทีวี พอไปดูในงานจริง ๆ ก็รู้สึกว่ามันสนุกมาก และทุกคนเก่งหมดเลย เราก็ไปดูเป็นตัวอย่างว่า เอ้ย เขาเป็นอย่างนี้ เขาทำอย่างนี้ คนมีประสบการณ์เขาทำอย่างนี้ เราก็ต้องไปดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเราไม่เคยไงเป็นครั้งแรกก็ไปหาประสบการณ์ค่ะ ดีใจมาก มาก เพราะว่ามีเรื่องของรอยสักด้วย คิดตอนแรกอะคิดว่าก่อนวันออดิชั่นอะก็จะมีคนที่แบบส่งกำลังใจ แต่เราอะคิดอยู่ในใจแล้วว่า เดี๋ยวถ้าเห็นรอยสักนะ เลิกเชียร์กันแน่นอน แบบคนอาจจะไม่ชอบหนูหรือว่าแบบอาจจะรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอผลออกมาเป็นอีกแบบหนูก็ดีใจอะที่ทุกคนแบบเปิดกว้าง แล้วก็ไม่ตัดสินกันจากเรื่องนี้ แล้วก็เชียร์ต่อหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ผลงานตอนนี้ใช่ไหมคะ จะมีเรื่องที่ยังไม่ได้ออนแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องพรชีวันของช่องสามของช่องสามเลยจะเป็นดวงใจเทวพรหมจะมีทั้งหมด5เรื่องของหนูจะอยู่ในเรื่องพรชีวันค่ะ ก็อยากฝากให้ติดตามกันด้วย น่าจะเป็นสิ้นปีเลย ก็อยากให้ทุกคนรอดูหนูวันที่ 9 นี้ หนูจะทำให้ดีกว่าเดิมกว่ารอบออดิชั่น เพราะว่าตอนนี้มันมีเวลาให้ได้กลับมาเตรียมตัวระยะหนึ่งก็รับรองว่าพัฒนาแน่นอน ดีขึ้นแน่นอน ไม่ทำให้คนที่เชียร์ผิดหวังยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปด้วย ขอบคุณจริงๆค่ะ